สัญญาณเตือนที่จะบอกเราได้ว่าตอนนี้เราขาดวิตามินดีแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ วิตามินตัวอื่นไม่ค่อยจะเกิดปัญหาเท่าไหร่ แต่วิตามินดีเนี่ย จากประสบการณ์ในการดูแลคนไข้มาเนี่ยเราพบว่าในคนไทยเนี่ยขาดตัววิตามินดีเยอะมาก อาจจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่ผมดูแลเลย อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ไม่ขาดคือคนที่กินเสริมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในคนที่ไม่ได้ทานวิตามินดีเสริมเนี่ยแล้วมาเจาะเลือดตรวจเนี่ย โอกาสสูงมากที่คุณจะพบว่าวิตามินดีคุณตกเกณฑ์ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจกันว่าวิตามินดีเกี่ยวข้องกับกระดูกนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะทราบว่าขาดวิตามินดีจะทำให้เรากระดูกมีความเปราะบางไม่แข็งแรงเกิดขึ้น ไม่มีแคลเซียมไปเกาะทำให้กระดูกเราแตกหักง่าย ถ้าเป็นตั้งแต่ตอนเด็กก็จะมีเรื่องปัญหาของกระดูกมันอ่อน มันโค้งงอกระดูกแตกหักง่าย นี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะ กระดูกเราแข็งแรงไปแล้วนะครับ แล้วเราขาดวิตามินดี อาจจะไม่ได้เห็นผลที่กระดูกโดยตรง แต่ถ้าเป็นท่านสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทอง แล้วคุณขาดวิตามินดีมานานๆเนี่ยแล้วไปตรวจความหนาแน่นของกระดูก ส่วนใหญ่โดนทุกคนนะครับ ไม่บางก็พรุน ในสุภาพสตรีในเรื่องของกระดูกนะครับ เราพบว่าผู้หญิงจะมีโอกาสกระดูกบางมากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูแลวิตามินดีในตอนที่คุณสาวๆอยู่เนี่ยไม่ดี มันจะส่งผลไปถึงตอนที่เราเข้าสู่วัยทอง เพราะว่าต้นทุนเรามาน้อย กระดูกเราไม่แข็งแรงตั้งแต่แรกพอถึง วัยที่เป็นเข้าสู่วัยทองเนี่ยกระดูกมันบางลงไปอีกเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนได้ง่ายขึ้น จริงๆวิตามินดีเนี่ยเป็นวิตามินที่ออกฤทธิ์ต่ออวัยวะในร่างกายเยอะมาก คือในอวัยวะต่างๆในร่างกายหรือว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันจะมี receptor receptor ภาษาไทยเรียกว่าตัวรับ เป็นเหมือนแม่กุญแจกับลูกกุญแจที่มันจะไขได้พอดีอย่างเงี้ย ในอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตับไต สมองหัวใจเม็ดเลือดขาว พวกนี้จะมีตัวรับวิตามินดีอยู่ที่ผิว ผิวของเซลล์ของอวัยวะนั้นๆ มันจะต้องมีวิตามินดีที่ล่องลอยอยู่ในเลือดเนี่ยเข้าไปจับกับตัวรับตัวนี้ให้พอดี แล้วมันจะทำงานได้เป็นปกติ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีวิตามินดีไป มันมีแต่ตัวรับทำให้เซลล์ต่างๆที่ผมพูดถึงเหล่านี้ มันไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่จริงๆแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราเจ็บป่วยง่าย เป็นหวัดง่ายขึ้น กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วรู้สึกว่าหายยากขึ้น ใช้เวลานานขึ้น อีกอันหนึ่งที่พบว่าเกี่ยววิตามินดีแน่ๆคือปวดหลังช่วงล่าง ปวดบั้นเอว เราพบว่าหลายๆคนที่มีอาการปวดบั้นเอวเรื้อรังเนี่ยวิตามินดีขาด พวกนี้มันเกิดจากวิตามินดีมีฤทธิ์ต้านการอักเสบในร่างกาย คล้ายๆสเตียรอยด์อย่างหนึ่ง และความที่วิตามินดีเนี่ยมันเข้าไปยุ่งกับหลายๆอวัยวะ เราแทบจะเปรียบเทียบวิตามินดีเนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งของร่างกายแล้ว ไม่ใช่แค่วิตามินเฉยๆแล้ว การขาดวิตามินดีจะมีความสำคัญมาก ผมจึงขอแนะนำนะครับ ผู้ที่ยังไม่เคยตรวจนะครับ วิตามินดีมาตรวจซะ คนที่เคยตรวจแล้ว ผมก็แนะนำว่าต่อไปให้ตรวจปีละครั้ง เหมือนเราตรวจสุขภาพทั่วๆไป ถ้ามันมีความผิดปกติก็แก้ไขซะแค่นั้นเอง หลายๆคนก็อาจจะฟังคลิปแล้วนี่ออกไปตากแดด บางทีเราตากแดดเยอะๆ ก็ไม่ใช่แปลว่าวิตามินดีมันจะขึ้นมาตามปริมาณแดด ตากแดดจนตัวดำแล้วปรากฏวิตามินดีก็ยังไม่ขึ้น ก็แนะนำว่าขอให้มาตรวจวิตามินดีกันทุกคนนะครับ ตอนนี้ทางคลินิกมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะตรวจวิตามินดี ในราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น อยากให้ทุกคนมาลองตรวจวิตามินดีเพื่อจะได้ให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับ คลิปดีๆมีสาระแบบนี้ติดตาม Medtopia ได้ทาง YouTube TikTok แล้วก็ ไอ จี นะครับ ขอบคุณครับ